บ เดี๋ยวน้องภูมิจะเริ่มท่องแล้วนะครับโอเค
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เนี่ย
ตัวแรกนะครับกอเอ๋ย
กูไก่
ต่อไปก็ขอไข่
ตัวยาของกูหนึ่งดาว
แล้วอะไรต่อครับ
ปลาตัวนาเขาที่กลางกลางกลางป่า
ต่อไปเดี๋ยวพ่อเปิดให้พ่อเปิดให้
งูไก่จ้า งูตัวบ้านอ่ะ
งองู
งูไก่จ้า
แล้วอะไรต่อครับ
ตาตาหีจีจีดังมือดังมือหนี ก็ของจีจีคู่กัน
เก่งมากต่อไป
ไม่หญิง
อ่ะยอหญิง
เอาหญิงกบมายายบอกหมาดูตากูหนอนตาได้
ทอฐานอันนี้ลูกทอฐานอันนี้
ร้อง ก็ขา
ทอฐานเข้ามาลอง
น้องลองโตแล้วขาวตาเย็นน้อง
ดูนะครับ
เนี่ย น้องเย่ไม่
เดี๋ยว ต่อไป
น้องเย่ไม่มอง
แล้วก็
เย่ยี่หมูดูจัดดอกตรง กูจิตตกหนาตดตองกิน
ชน ทอทงคนนิยม
ดม
เดี๋ยว พ่อเปิดให้อ้าว
ปากกากลม
นอนหนูก่อนนอนหนูก่อนนอนหนูก่อน
กับป่วยมาแล้วกอมบากากลม
ปะปาตากลม
ที่ดังดังปากตัวตาบางจัง
เดี๋ยวนะ โอเค
ตาต่างต่างต่างมังบายมาที่จักจักที่ใหญ่ ที่บาบาย
รอเรือพายไป
ยิงไก่ยาวแต่ลงนา
นี่ โอเค รอลิงไต่ลาววอแหวนยังไม่ถึงเอาวอแหวน
ด้วยเด็กลงดายาที่เบาหนาว
สอฤาษี
ตัวกินตัวดาวเขียวตัวเขียวให้น้องหยิบแบบว่า
นี่
ไอ้โย
ปอจตุลาพระขยอง
ตักกินหน่อยลูกกาโจ้
เย้
ขอตกกินด้วยว่ะ
ฮะ
ตกกินด้วยอะ
เอาแล้วคราวนี้ท่องแบบไม่ดูได้ไหมท่องแบบไม่ต้องเปิดนะเอานะต่อไปจะท่องแบบไม่ดูนะครับ เริ่มกอเอ๋ยกอไก
ก็ไก่
่
ไก่หัวยาว ก็โดนดาว
ของเราคอควาย
โอ้นะ
คอคน
ดีกังจังมังป่า มูดาก็
จอจาน
ใจ
ชอชิง
จีจังจังนี่หนี
อย่าเพิ่งเอาปืนลูกอย่าเพิ่งเอาปืน
โต จังปีโอเกรู้กัน
ยอหญิง
ก็บ้ายายของบ้านโดตักคนนั้น
ถอฐาน
เปิดน้องโตจะเจ้าตอนนี้น้อง
นอนเนน
นี่ไม่มอง
ดอเด็ก
เด็กที่มองโดตักหลังกุ้ง ขอเด็กทนหน้าต่อตน
ทอทง
ที่ยม
นอหนู
กับป่วยหมาจับจอมปลากระกลม
ผอพึ่ง
วิ่งกำลัง ปากโตตาน
พอพาน
มา ตั้ง
ฟอฟัน
ตัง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 
พอสำเภา
บางบางใบ
มอม้า
มาลีตังกีนักกีใหญ่
เขี้ยวใหญ่ รอเรือ
กี บายบาย
ลอลิง
ลิงไก่ยาวไม่โดนนะ อันใด
เงียบเหงา
เหมา
สอฤาษี
ดาว
จะจบแล้วเร็ว สอเสือ
ยังไม่นอน
สอเสือดาวคะนองลูกหอหีบ
มีใบบ้า หลงงานยิงน้องลูกกาเจ้า
เย้ เพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์ให้น้องภูมิด้วยนะอันนี้ก็เป็นท่อง ฝึกท่องกอไก่ได้ 1-2 วันนะครับ ก็ยังไงก็จะท่องเก่งกว่านี้เดี๋ยวมาท่องให้ดูใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้น้องภูมิก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บา ย บ้านดูแล้วบ้าน